การจัดงานเทศกาลอาหารสองทะเลเนี่ยครั้งที่ 21 เนี่ย เทศบาลเนี่ย ไม่ได้จัด นะครับ เนื่องจากอะไรนะครับ เนื่องจากว่า รายได้เนี่ยที่รัฐบาล เก็บแล้วเนี่ยจัดสรรให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และรายได้ที่ท้องถิ่นจัดเก็บเองเนี่ย ไม่เป็นไปตามประมาณการ จึงทำให้จำนวนเงินงบประมาณที่มีอยู่ไม่เพียงพอที่จะทำการจัดจ้างโครงการดังกล่าว ซึ่งตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างตามมาตรา 67 ก่อนลงนามในสัญญาหน่วยงานของรัฐอาจประกาศยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างที่ได้ดำเนินการไปแล้ว ในกรณี ดังต่อไปนี้นะครับผมขอชี้แจงหน่วยงานของรัฐนั้นไม่ได้รับการจัดสรร เงินงบประมาณที่จะใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างหรือเงินงบประมาณที่ได้รับการจัดสรร ไม่เพียงพอที่จะทำการจัดซื้อจัดจ้าง ดังต่อไปนี้ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการ เทศบาลจึงขอยกเลิกการจัดโครงการดังกล่าว นะครับ บริษัทเอกชนเนี่ย ขออนุญาต มา ขอจัดงานแทนนะครับ แล้วก็มีหนังสืออยู่แล้วว่าหากเกิดเหตุ อันหนึ่งอันใดที่เกิดจากความเสียหายในการจัดกิจกรรมดังกล่าว เทศบาลเนี่ยจะไม่รับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสิ้น นะครับ คือทางกองประกวดนางสาวสมิหลาเนี่ยเขาก็ได้ชี้แจงเหตุที่มาที่ไปเนี่ย ไปแล้วและวันนี้ นะครับที่ทางช่องอมรินทร์เนี่ยนะครับทางผู้จัดหรือทางกองประกวดเนี่ย ก็ได้นำ ผู้เข้าประกวดเนี่ยไปชี้แจงที่ศิลปินรัชโช มีเหตุอันควรเชื่อถือได้บริษัท ลัคกี้มิวสิก นะครับศิลปินเจนนี่ลิลลี่มีเหตุอันควรเชื่อถือได้ว่าเอกสารของบริษัทลัคกี้มิวสิกจำกัดมหาชนเป็นเอกสารที่ไม่ถูกต้องอันเนื่องมาจาก บริษัทได้หมดถ้าสดชื่นจำกัด ลงวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 เรื่องการนำภาพศิลปินในสังกัดไปประชาสัมพันธ์จัดงานเทศกาลอาหารสองทะเลครั้งที่ 21 ประจำปี 2563 ได้นำรูปศิลปินเจนนี่ลิลลี่ไปประชาสัมพันธ์ในสื่อออนไลน์ซึ่งอาจทำให้ประชาชน หรือแฟนคลับเข้าใจผิดได้ว่าจะมีศิลปินเจนนี่ลิลลี่เนี่ยไปทำการแสดงในวันที่ 25 สิงหาคม 2563 โดยทางบริษัทไม่ได้ยินยอมหรืออนุญาตให้ใช้ภาพดังกล่าว ไปประชาสัมพันธ์แต่อย่างใดทั้งนี้ทางบริษัทขอแสดงว่าไม่ได้ทราบถึงคิวงานรวมถึงไม่ได้มีการทำสัญญาจ้างกับบริษัท ลัคกี้มิวสิกแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเอกสารต่างๆเนี่ยมันจะมีหนังสือจาก ศิลปินมายืนยัน นะครับนั่นคือเหตุที่มาที่ไปนะครับ พอวันที่ 10 สิงหาคมนะครับ 2563 เนี่ย เทศบาลได้มีหนังสือถึงบริษัทนเรศวรอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดเรื่องการขอจัดงานเทศกาลอาหารสองทะเลประจำปี 2563 โดยมีเนื้อหาแจ้งให้บริษัท เป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดในการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะครับมีเนื้อหาก็บอกได้ว่า ค่าเช่าที่ดินจากกรมธนารักษ์ค่าติดตั้งมิเตอร์ชั่วคราวกระแสไฟฟ้า บริเวณงานทั้งหมดค่าน้ำที่ใช้ในบริเวณงานทั้งหมดค่าเก็บรักษาความสะอาดเก็บขยะบริเวณงานเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ารักษาความปลอดภัยในบริเวณงานเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว บริษัทจะต้องรักษามาตรฐานตาม มาตรการตามสบค Social Distancing อย่างเคร่งครัดและค่าใช้จ่ายอื่นๆทำนะครับผ่านสื่อไป ยังพี่น้องประชาชนในประเทศครับ
เรื่องการประกวดนางงามสมิหลาครับ ทางเทศบาลมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ ที่ว่ามีเรื่องกันอยู่ตอนนี้ครับ
คือในก็บอกได้ว่ามีหนังสือยืนยันชัดเจนว่าในส่วนนี้ เทศบาลไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับ การ เชิญกรรมการ นะครับมาตัดสินเนี่ยอยู่ที่กองประกวด แทบทั้งสิ้น นะครับ
นายกครับกรณีที่ว่านเรศวรไปโพสต์ Facebook จัดสรรขายล็อกตั้งแต่วันที่ 4 ตรงนี้เราจะดำเนินการกับนเรศวรยังไงบ้างครับเพราะว่าก่อนสัญญากับเทศบาลแต่ว่ามีการไปโพสต์ Facebook ตามที่เป็นข่าวในโลกโซเชียลครับผม
คือวันที่ เนี่ยคือวันที่ต้องดูวันเพราะใน Facebook มันสามารถที่จะทำได้ตรงนั้นนะคือต้องเอาดูวัน
ครับ
นะครับวันเนี่ยคือในโลกโซเชียลเนี่ยจะใส่วันไหนเนี่ยคือมันทำได้ นะคือต้องเอาที่แน่เพราะถือว่า วันที่ 6นะที่ว่าที่เฟ้นหาเอกชนที่สนใจ นะก่อนหน้านี้เนี่ยคือเขารู้ได้ไงว่าเขาจะได้ นะเป็นไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการ วันตรงวันที่เนี่ยมันสำคัญใน Facebook นะครับความน่าเชื่อถือ ไม่รู้เพียงแต่ว่าวันนั้นพอไปลงสื่อโซเชียลใช่ไหม ทางบริษัทเจนนี่ทางบริษัททูบราเดอร์ของรัชโยนะก็โทรศัพท์มาก่อนแต่แรกแล้วทีนี้ทำหนังสือทวงถามขอให้เทศบาลเนี่ยชี้แจง นะครับถือว่าเอกสารที่มาจากศิลปินเนี่ยเป็นเอกสารที่น่าเชื่อถือ นะเป็นเหตุให้ สู่คณะกรรมการพิจารณา การอุทธรณ์ไป นะครับเพราะใน ข้อระเบียบต่างๆที่บอกได้ว่า บริษัทเนี่ยที่จะมาประกวดราคานะครับต้องเอาเอกสารเนี่ยที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยมายืนยันมาแสดง กรุงเทพโดยเอานางงามเนี่ยไปด้วย ทางกองประกวดผู้จัดการกองประกวดเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ย ได้ไปชี้แจงที่ช่องอมรินทร์ใช่ไหม เนี่ย 5 โมงเย็นเนี่ยออกข่าว
เพียงแค่ช่องเดียว แต่ว่าสื่อความเสียหายของเราออกไปแทบทุกช่อง
ครับ ก็บอกแล้วว่า คือตอนนี้ไม่ใช่เนี่ยมันคือมันมีเอกสารต่างๆที่ทางกองประกวดก็ได้ ทางโลกออนไลน์ทางสื่อต่างๆทาง YouTube เนี่ยได้ชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ นะครับถึงปัญหาที่เกิดขึ้น